ทุกคนครับวันนี้ครับผมมาให้อาหารน้องหมาอีกเช่นเคยครับผมที่จังหวัดนราธิวาสครับทุกคนครับฝนตกแล้วครับผม นี่ครับน้องหมาของเราก็ มารอเต็มแล้วครับนี่ครับดูครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับผมนะ
ครับเราจะพาทุกคน ไปให้อาหารน้องหมากันนะครับนี่ครับผม นี่ก็มีผู้ใจบุญ ให้อาหารหมามาผสมข้าวที่เหลือครับ นี่ครับ
นี่ครับ
ถังจะดำหน่อยครับล้างไม่ออกครับเนี่ย
<laughs>
ขัดอยู่นะครับไม่ใช่ไม่ขัดล้างอยู่
ครับ
นี่ครับผสมข้าวให้กิน ครับถ้าไม่ผสมข้าวนี่ กินอาหารอย่างเดียวไม่พอกินครับผมเอาตามมาเลยครับ
ครับ ไปไปไป
มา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 
ดูดูดูน้องๆตามไปเต็มเลยครับทุกคนครับ ไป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 เร็ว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 มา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 
มามาเลยมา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 
นี่ครับมารอกินข้าวกันเต็มหมดครับผม นี่ครับบรรยากาศให้กลางฝนเลยนะผมนะฝนก็ตกลงมดลงเม็ดเลยนะครับ
มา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 
นี่นะครับนี่ก็คือพี่เอกนะครับผมนะพี่เอกใจบุญมากนะครับผมนะแกจะให้อาหารทุกๆวันนะครับผมนะให้น้องๆหมานะได้กินกันนะครับผมนะ นี่ครับดูครับผม มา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 
มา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 
นี่ครับฝนตกลงดอกนะครับทุกคน
นี่ครับ มันเป็นหลุมเป็นหลุมมันถาดใครถาดมัน
นะ
มันจะกินทุกหลุม
นี่นะครับผมนะ
มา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 
บรรยากาศ บรรยากาศตอนเย็นๆนะครับทุกคนนะที่ชายแดนใต้นะผมนะจังหวัดนราธิวาสครับผม
เอาวันนี้สองตัวครับ
โอ้โหนู่นครับมารออยู่แล้วครับสองตัวนี้ครับนี่ สองตัวนี้ไม่กล้าเข้ามานะผมนะเพราะว่าหมาเจ้าถิ่นเขาไล่นะครับผมนะ แล้วก็ต้องให้มันด้วยนะผมนะเพราะว่าสงสารมันนะครับทุกคนนะ นี่ครับมันก็มารออยู่แล้วนะครับ ดูครับนี่สองตัวนี้ครับ อืม
เรานี่รถ
นะไอ้หลอดไอ้หลอดไอ้หลอดหรือว่าเอเลี่ยนนะครับผมนะดูครับ นี่ครับ กินเลยครับผมดูครับ แล้วก็อาหารยังเหลืออยู่นะครับผมนะพี่เอกก็ตามไปให้ต่อนะครับ นี่ นี่นะครับ ผู้ใจบุญแล้วก็ให้อาหารนะครับผมนะ ใครนะผมนะ อยากส่งอาหารมาให้นะผมนะ ทักแชทมาได้เลยนะผมนะ ทักแชทมาได้เลยนะครับผมนะ ส่งอาหารมาได้เลยนะผมนะ ต้องการอาหารนะครับผมนะ ส่งมาได้เลยนะครับผมนะ นี่ครับผม ขอผู้สนับสนุนใจดีนะครับผมนะ เพื่อส่งอาหารให้กับหมาจรเหล่านี้นะครับผมนะ เพื่อจะได้กินอิ่มด้วยนะครับทุกคนนะ ฝากด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมนะ กดแชร์นะครับผมนะ เพื่อที่ว่าจะให้คนอื่นๆนะครับผมนะ ได้เห็นนะครับผมนะว่าทหารสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ของเรานะครับผมนะ มีการรักสัตว์นะครับผมนะ ให้อาหารหมาจรนะครับผมนะ ดูครับนี่ครับ นี่ก็คือพี่เอกครับพี่เอกพูดหน่อยครับพี่
ที่เข้ามารับชมให้กำลังใจ
พูดหน่อยพี่
ขอบคุณมากนะครับ
ฝากฝาก
ขอบคุณทุกทุกทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ
ฝากฝากฝากไอฝากผู้ใจบุญหน่อยพี่
เอาฝากผู้ใจบุญนะครับ ที่เมตตาให้อาหารน้องหมามานะครับเราก็เอาผสมข้าวคลุกให้กินวันละมื้อครับ ให้เยอะไม่ได้ครับ เพราะว่ามันไม่พอกินนะครับ ถ้าให้สองมื้อ จะให้วันละมื้อมื้อเย็นมื้อเดียวครับผมขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้ใจบุญทั้งหลายขอให้อายุวันโนสุขังพลังนะครับ
ครับนี่ครับจบภารกิจแล้วครับผมฝากฝากกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยพี่
ฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม
ครับโอเคครับผมลาไปก่อนครับวันนี้ครับสวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม